ครัวคุณต๋อย
คุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
happy happy
กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยที่ปิดปี้วันนี้เพราะวันนี้จะสอนทำขนม
อ่า
แน่นอน
แต่ว่าขนมที่ว่านี่เป็นขนมแบบจีนๆหน่อยครับแต่ว่าเป็นขนมจีนๆที่อยู่ในไทยมานานแล้ว
ครับผม
ครับ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับทุกท่านนะรู้จักมูลนิธิป่อเต็กตึง
ครับผม
ป่อเต็กตึงนี่อยู่คู่คนไทยมานานแต่ไม่อยากให้อยู่คู่ผม
ครับ ฮะ
ครับผม เพราะว่าเวลามูลนิธิมาเจอผมที่ไรก็คงหมายความว่าผมลาก่อนแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่ไม่ใช่ครับคือ
ยัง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 
มาถึงเมื่อกี้ถามผมคำแรกเลย
ว่า
คุณไตรภพอยู่
คุณเตภพจะให้เก็บเมื่อไหร่
ว่า
<laughs> อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ครับคือมูลนิธิเนี่ยคือเหมือนกับอำนวยความสะดวกด้วย
ครับ
ใช่
ครับ
บางครั้งบางทีไม่ได้เก็บศพ
ผมยังไม่อยากสะดวก
อำนวยความสะดวกหมายความว่า
ผม
เขาไม่ได้ทำเรื่องนั้นเรื่อง
แหม
อ๋อ
บางครั้งบางทีเรามันไม่ได้อาจจะเกิดจากตัวเรา
เดียว
ครับ
อาจจะเกิดกับพี่น้องเราหรือใครก็แล้วแต่
ครับจริงๆจริงๆพูดอย่างนี้มูลนิธิป่อเต็กตึงเขาไม่ได้เก็บศพอย่างเดียวครับ
ครับ
ใช่
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดยังไม่ตายนอนปะง่าปะง่าเขาไม่มาช่วยใครจะช่วย
ส่งโรงพยาบาล
ใช่
อ่าเข้าใจยังเพราะฉะนั้นไม่ได้เก็บแต่ศพ
เออ ครับ
ไม่ใช่มาถึงบอกมูลนิธินี่มีอะไรเป็นหลักสำคัญมีหนังสือพิมพ์มีหนังสือเอาไปทำไมเอาไปปิดไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่เลยว่าอุ้ยยังไม่ตายไปก่อนดีกว่าอะไรเนี่ย
เออ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเขาก็
ช่วยจริงๆ
คนเจ็บคนหนูก็
ช่วยจริง
ครับ
เป็นหนูก็เป็นนะ
ๆฮะเป็นศพ
ครับ
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่
เป็นเจ้าหน้าที่
มูลนิธินี้ครับเจ้าหน้าที่
เป็นมูลนิธิเป็นอาสาสมัครแต่นี่ที่สำคัญที่สุดเลยครับท่านผู้ชมครับในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยที่ศาลเจ้า
ครับ
ครับ
ศาลเจ้าไต้ฮงกงครับนะครับศาลเจ้าไต้ฮงกงของมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ย
ใช่ ครับ
ก็จะทำบุญของหลวงปู่
ครับ
นี่ก็จะเลี้ยงกันปีหนึ่งในประมาณสามหนคุณจิตราก่อนันทเกียรติซึ่งเป็นน้องของผมนี่แหละ
ครับ
รักชอบกันมาบอกกับทีมงานผมบอกพี่ต่อยพี่ต่อยต้องทำอันนี้อร่อยมากมันกินแล้วดีร่างกายอย่างงดอย่างนี้มาบอกผมใหญ่เลยและให้ผมทำก็
ครับ
เฮ้ย
เออ
มันจะอะไรนักหนานะกับสาคูร้อนผิวส้มเช้ง
ครับ ครับ
ผมก็นึกว่าจะอะไรนักหนาก็เลยส่งคนไปลองไปดู
ครับ
คนไปดูคนก็บอกโอ้โหพี่ต่อยมันเป็นความเชื่อ
ครับ
มันเป็นความเชื่อด้วยมันเป็นศรัทธาด้วยแล้วมันเป็นสิ่งซึ่งถ้าไปดูจริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำอย่างนี้จริงๆแล้วแต่ละคนทำอย่างนี้กันนะหมายความว่าอาจจะไม่ต้องทำของอย่างเงี้ยทำอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นของกินดีๆให้กับคนทานกันเยอะๆดีนะ
ครับ ดีครับ
ผมก็เลยเออได้ไอเดียก็เลยลองไปชิมดูเฮ้ยอร่อย
ใช้ได้เพราะกลิ่นนะฮะ
อร่อย ใช่ตอนนี้เขาจะทำยังไงวันนี้ครับคุณอรันโตทวดจากศาลเจ้าไต้ฮงกงมูลนิธิป่อเต็กตึงมาที่นี่เองขอเชิญพบกับคุณอรันโตทวดครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณอรันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่อรันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ผมยังผมยัง
อย่าเพิ่งมาหาผม
อ๋อ ผมมาวันนี้ไม่ได้มาเรื่องเก็บศพนะ
พวกผมยังโอเค
อ๋อไม่ได้มาเก็บศพนะครับ
ครับ ครับผมมาเป็นกิจกรรมของเทศกาลตรุษจีนของปอเต็กตึง
ครับ
ซึ่งมีบริการสาคูมงคลของหลวงปู่ไต้ฮงนะครับผม
ครับ ครับแต่ที่ผมถามนิดนึงปีนึงทำสามหนใช่ไหม
ครับผม ปีหนึ่งสามหนครับเทศกาลตรุษจีนนะครับเก้าวัน
เทศกาลอะไรบ้าง ตรุษจีน อืม
แล้วก็เทศกาลวันบรรลุธรรมหลวงปู่ประมาณพฤษภา
ครับ
ครับ
หกวัน
อืม
แล้วเทศกาลวันบรรลุวันเกิดหลวงปู่ไต้ฮงในปลายปีอีกหกวันครับผม
ครับที่ศาลเจ้า
ครับ
ปีละสามครั้ง
ศาลเจ้าไต้ฮงกงอยู่ที่ไหน
ไต้ฮงกงครับผม อยู่ที่พระพาชัยครับมีที่เดียวนะครับไม่มีสาขาไม่มีที่ไหน
อยู่ อืม ไม่มีสาขา
ปัจจุบันหนึ่งร้อยสี่ปีแล้วครับ
หนึ่งร้อยสี่ปีศาลเจ้าแห่งนี้นะ
ครับ ครับ
ครับ
ถามนิดนึงว่าเวลาไปกินที่สาคูร้อนผิวส้มเช้งที่ว่านำแจกหรือขาย
อ๋อบริการฟรีครับเพื่อให้ประชาชนที่มาไหว้หลวงปู่เนี่ยรับประทานเพื่อเป็นสิริมงคล
ถึงว่าคุณจิตราคุณจิตรายืนข้าง
คุณจิตตายืนยิ้มเลยแล้วก็ซดเอาโฮโฮโฮ
แล้วก็ห่อกลับไปฝากพรรคพวกเพื่อนฝูงด้วยครับรู้สึก
ได้ด้วย
อ๋อได้ด้วย
มีห่อมาฝากคุณต๋อยด้วยครับผม
เขามีห่อเนื้อมีห่อมาฝากด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดเวลาทำทำง่ายมากเวลาทานไปแล้วมีประโยชน์ยังไง
ครับผม ครับ
เออทำไมถึงอยากรู้ว่าทำไมสาคูจะต้องมาอยู่กับไอ้นี่คู่กับไอ้นี่แล้วทำไมต้องมีผิวส้ม
สาคูนี่เป็น คือสาคูสูตรหลวงปู่ไต้ฮงเนี่ยมีประมาณห้าสิบปีแล้ว
อืม
อ๋อครับ
เมื่อสาม ยี่สิบปีแล้วผมก็ไปรับช่วงต่อก็คือเป็นรุ่นที่สองแล้วครับผม
อืม อืมอืม
ครับ
เวลาทานสาคูเนี่ยประชาชนหรือชาวจีนเนี่ยจะเชื่อกันว่าเนี่ยทำให้ครอบครัวเนี่ย สมัครสมานสามัคคีเนื่องจากสาคูเม็ด
อืม
เหมือนสากัวที่ติดกัน
กลมๆครับผมเม็ดกลมๆทำให้รักใคร่ปองดองสามัคคี
ตายน่าจะแจกกินทั้งประเทศ
อ่าช่วงนี้ ช่วงนี้รถโชว์แจก
ช่วง ช่วงตรุษจีนนะครับต้มสิบสองเตานะครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนี่ยวันละ
อ่า
ครับ
ประมาณหมื่นคนนะครับ
อ่า
โอ้
มารอก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
สร้างสิริมงคลให้กับชีวิตแต่
หมื่น
ครับผม
ว่านอกจากนั้นแล้วยังอร่อยด้วยแต่ถ้าท่านจะทำไปกินที่บ้านกันเองทำไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นอะไรที่สุดยอด
ถือว่าดี
ครับ
มากๆชมพร้อมกันเลยครับ
ครับ
นี่คือที่ตัวศาลเจ้าเลย
ครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนของหลวงปู่นะครับอันนี้ก็คือส่วนประกอบของสาคูสิริมงคลของหลวงปู่
นี่ครับ เราเริ่มต้นจาก
ต้มน้ำแล้วครับผมว่า
ต้มน้ำให้เดือดนะครับเดือดจัดแล้วก็ตักพวกสิ่ง
นี่ สกปรกออกไป
สกปรกออกไปแล้วก็สาคูร้อนๆของหลวงปู่นะครับ
นี่
หนึ่งถังค่อยๆโรยนะครับที่ค่อยๆโรยไม่เทเนื่องจากถ้าเราเทลงไปเนี่ยสาคูจะเกาะเป็นก้อนเหมือนกับสาคูไส้หมูก็จะทานไม่ได้แล้วก็ระหว่างนั้นต้องคนตลอดเวลานะครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนโรยก็โรยไป
ครับ
คนคนก็คนไป
ในหนึ่งเตาจะมีสองคนครับผม
น้ำเดือดจัดอ่าหนึ่งเตามีสองคน
คนตลอดเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
นี่ ครึ่งชั่วโมงครับโรยไปคนไปโรยไปคนไป
ครับ ครับผม ทีนี้ก็อีกหนึ่งเตาหนึ่งก็คือใส่น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวนะครับสองอย่าง
ส่วนอีกเตาหนึ่ง นะ อ๋อน้ำตาลทรายแดงใส่อย่างนี้เลย
ครับผม
นี่ท่านผู้ชม
เทเข้าไปน้ำหนึ่งถัง
มาทีเป็นกระป๋องเลย
ครับแล้วก็น้ำตาลทรายขาว
แล้วก็น้ำตาลทรายขาวใส่ลงไป
ครับผม ครับกวนจนน้ำตาลละลายเรียบร้อยร้อนจัดเสร็จ
แล้วก็ กวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
โอ้สีสวย
ครับผม
นานเหมือนไหมนานไหม
ก็ประมาณยี่สิบนาทีครับผม
ไฟร้อนจัดเหมือนกัน
ครับผม
นี่ครับแล้วก็ช้อนลูกน้ำออกมี
แล้วก็ตักพวก ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกน้ำไม่ใช่ลูกน้ำเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกผง
พวก
อ๋อพวกผง
พวก
พวกผงพวกเศษ
อ๋อที่ติดอยู่กับน้ำตาล
ครับที่มากับน้ำตาลครับผมอันนี้ก็คือผิวส้มเช้งจากเมืองจีนครับผม
เอาทิ้งให้หมด นี่เขาขายเป็นขวดเลยนะท่านผู้ชม
สูตรนี้ครับที่ทำให้ผิวส้มเช้ง
นี่นี่
ทำให้สาคูอากงเนี่ยหอมหวานอร่อย
นี่นี่นี่
คนติดใจกันทั้งประเทศครับผม
เอาใส่ลงไป
สองขวดครับผมประมาณสองขวด
ใส่ลงไปนี่เขาทำยักษ์นะท่านผู้ชมเลยสองขวดถ้าท่านผู้ชมเอาไปก็นิดเดียวก็พอ
ครับผม
ปลายช้อนชา
ครับผม
มันจะได้กลิ่นส้มเช้งหอ
ก็ได้
ถูกต้องครับถ้าใส่เยอะจะขมครับ
มมากๆไม่ได้นี่แล้วก็กวนดิ
ครับผม กวนจนกระทั่งเดือดจัดๆเลยนะครับพอเดือดจัดก็ตักใส่ถังไม้โอ๊ก
ตักน้ำเนี่ยใส่ถังไม้โอ๊ก
ครับ ที่ถัง
ถังไม้โอ๊กมันดียังไง
ถังไม้โอ๊กก็คือเก็บความร้อนแล้วก็ทำให้กลิ่นสาคูและกลิ่นเช้งเนี่ยหอมอบอวนอยู่ในนั้น
อ๋อ
อ๋อตามตำหลัก
นะครับ
พอตักน้ำเสร็จ
ตักพักเรียบร้อยเสร็จสาคูต้มจนเม็ดสุกใสนะครับสุกแล้วก็ใส
อืมอืมอืม ครับ
ครับ
แล้วก็ตักรวมลงไปนะครับตักรวมแล้วก็ใช้ทัพพีคนไปเรื่อย
อ๋อ ระหว่างนั้นคุณจิตราก็ยืนจ้องอย่างเดียวนะครับ
ๆยืนจ้องอย่างเดียวฮะจะรอใส่ถุงกลับบ้าน
แกเหมาถัง
แกกะจะใส่ถุงกลับบ้านด้วยนะฮะไม่ให้กินอย่างเดียวนะฮะ
ครับผม ครับผมกระจองไว้แล้วครับผม ครับ
นี่ครับ
หลังจากสุกใสเรียบร้อยแล้วนะครับก็คนไปเรื่อยๆนะครับ
คน ให้รวมกัน
คนให้รวมกันเสร็จแล้วก็จะได้สาคูสิริมงคลของหลวงปู่ไต้ฮงนะครับที่มีรสชาติหอมหวานพร้อมเสิร์ฟให้กับประชาชนที่มารอรับเนี่ยครับ
สาคูร้อนผิวส้มเช้งครับ ง่ายไหม ง่ายมากท่านผู้ชมดูแล้วอาจจะบอกว่าเอ้ยมันง่ายเกินไปอย่าอย่าเพิ่ง
ผมมีต้มมาด้วยนะครับ
ขอโทษนะฮะอย่าเพิ่งดูถูกรายการผมแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าง่ายเกินไป
ครับผม
เราต้องยอมรับก่อนว่าเมืองไทยที่พูดอยู่ตอนนี้ทุกวันที่เราเรียกว่าคนไทยมีคนไทยและคนจีนอยู่ ถ้าท่านทำสาคูชนิดนี้แล้วเอาไปให้เขาถึงบ้าน ผมบอกได้ว่าเขารักท่านแน่นอน
ครับ
และต้องอย่าลืมคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนไทยเนี่ยเป็นคนจีนอยู่เท่าไหร่ในตัวเพราะฉะนั้นถ้าท่านเอาสาคูชนิดนี้ต้มไปให้เขาที่บ้าน ชื่นใจไหม
ชื่นใจครับ
อยู่ดีๆมีมานะอ้าวเฮียผมเอาสาคูมาให้เฮียแต่ว่าเป็นสาคูร้อนนะผิวส้มเช้งนะ
ครับ มีมีคุณค่ามากครับทางด้านจิตใจเพราะว่าเขาศรัทธาในองค์หลวงปู่และภาษากูของอากง
นี่ นะ
อ่า
ครับ
แต่ผมเนี่ยศรัทธา ในความอร่อยมากๆผมอยากจะลองดูแต่ว่ามูลนิธิอย่าเพิ่งมาหาผม
ครับผม ครับ
ครับ
อ๋อครับ
ผมขอร้องหนังสือพิมพ์เก็บไว้ก่อน
คืออย่างอย่างนี้ครับ
ฮะ
เอ่อ
มาเฉพาะเทศกาลสิริมงคลครับ
กับกับ
อ๋ออันนี้สิริมงคล
แต่ว่าด้านอื่นนี่ต้องเอาไว้ที่อื่นแล้วก็วันอื่น
เออถูกต้อง
คือ ระดับระดับพวกผมยังไม่ต้องห่อเอาใส่ชามดี
ครับผม
เออเดี๋ยว
กว่าครับ
ครับเดี๋ยวผม
ถูกต้องนี่มาดูนี่กันมาดูนี่กัน
อ่าป่าป่าอยากอยาก
บริการใส่ชามก็คือมาต้มที่นี่แล้วนะครับ
นี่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 คุณอารันเอามาหมดเลยนะท่าน
ครับผม
อยากเห็นอ่า
ผู้ชม
อ๋อ
เปิด
เปิด
ถังให้โอ๊ก
ตันตัน
ร้อนๆนะครับ
ด้วย
นี่นี่
ตัน
ไอ
นี่นี่
อุ้ยยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ขึ้นแล้วครับเนี่ยครับ
เพราะว่าเอาผมผมผมถามท่านผู้ชมคำเดียวว่า
คนคนคนแล้วคุณตักเลยไหมคนนะคนให้เข้าๆกันก่อนครับ
นี่นี่ ไม่ได้ผมถามท่านผู้ชมคำเดียวว่าใครจะทำจริงขนาดนี้นี่เขาทำออกรายการนะแต่เขาทำจริงเลยท่านผู้ชมดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอกล้องนิดเดียวนะฮะ
โอ้ควันดูควันดูควัน
นี่ฮะดูฮะ
ดูควันนะครับ
กล้อง
ท่านผู้ชมนี่ฮะ
โอ้ตายตายตายโอ
ผมผม้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ
เอาคุณโก้นี่ครับ
ผมเนี่ยชื่นชมมูลนิธิป่อเต็กตึงมากๆถ้าผมบอกแล้วมาออกรายการน่ะไม่เป็นไรทำมานิดนึงเป็นหม้อไม่ได้
ตักให้มีน้ำน้ำนิดนึง
อ่า
ครับ
ทำไม่ผลปรากฏว่าอะไร
คนแล้วก็ตักบนๆครับผม
ทำไม่เป็น
อ่า
ทำเป็น
ผมเคยทำไปเยอะๆไง
ทำได้ในปริมาณเยอะ
เออ
พอทำน้อยๆเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ไม่ถูกสูตร
เออ เออ
ครับ
ไหนไหนไหนลองลองลองนี่ยังไงครับ
ต้องตักต้องตักผสมกัน
เดี๋ยวผมเสิร์ฟเดี๋ยวผม
ตัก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 
นี่นี่ให้
ตักให้ครับ
ผสมน้ำ
ให้ให้ให้
ตักจะต้องมี
ผสมเนื้อ
ให้ให้ให้คุณอารันเขาเสิร์ฟดี
ส่วนผสมครับผม
ครับ
กว่าเออ
พี่อรันใจเย็นนะครับไม่ต้องห่อเอา
ครับผม
ไม่ต้องห่อ
ใส่ชาม
ครับผม
เออใช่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 นี่นี่นี่
ใส่ชาม
นี่ครับเวลาตักก็ต้องกดลงไป
นี่นี่นี่ นี่นี่กดอย่างนี้นี่
ฮะ
แล้วก็ประมาณครึ่งชาม
อ๋อเชงเชงนะภาษา
นี่นี่
นะครับเชงเชง
จีน
นี่
เวลาทานนะครับไม่ใช่ช้อนนะครับ
อืม
อะ
เขาเรียกใช้ดื่มหรือว่า
อ้าว
จริงเหรอ
ทาน ต้องคนๆแล้วก็เป่าครับ
จริงจริง อ่ะ
เป็นเคล็ดครับแล้วก็เฮงเฮง
เป็นเป็นจริง
ยังไงนะฮะ
รวยรวย ร้อนๆ
นี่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 
ใช้นี่ฮะคุณ
แล้วก็ โอ้
โก
นี่นี่
คนละ
ตินี่
นี่นี่
เป่า
ชำนาญนะ
นี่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 
นี่ครับแล้วก็
โถไม่น่าตายเลย
อืม
อืมยังครับ
เอายังอยู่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 
ยัง
เป็นไงรสชาติถามจริง
แล้วก็พักดื่ม
อร่อยไหม
เห็นไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
เชื่อผม
เออเออ
นี่ถ้าผมถ้า
ครับคุณต่อยครับผม
โอ้ขอบคุณ
คุณตาย
เรา
มากครับ
ฮะเชิญหน่อย
ที่เป็นเม็ดสีน้ำตาลเล็กๆอันนี้ก็คือไม่ใช่สิ่งสกปรกนะครับเป็นผิวส้ม
ไม่ใช่นะครับ
ผิวต้มเช้ง
เช้งนะครับจะ
ใช่ครับ
ผิวต้มเช้ง
เปรี้ยวๆหวานๆทานได้เลยนะครับ
ใช่ครับท่านผู้ชมอาจจะนึกว่าลูกน้ำอะไรไม่ใช่นะครับ
เออขอบคุณครับ
คนคนก่อนครับคุณไตรภพ
อ๋ออ๋ออย่างนี้ก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ครับต้องคนแล้วก็เป่านะครับ
อย่างนี้
นะ
แล้วก็
อืมกลิ่นกลิ่นกลิ่นมันมาละ
เนี่ยครับจะมีกลิ่นผิวส้มเช้งครับผม
เป็นกลิ่นผิวส้มเช้งจริง
อืม อันนี้ทำเฉพาะ
อันนี้เป็นสูตร
อะไรนะเทศกาลมงคล
ครับ
มงคลมงคล
จะเป็นสูตรของหลวงปู่ใต้ฮ่องกงเท่านั้นนะครับเพราะว่าบุรีบริตึงโดยคณะกรรมการชุดแรกอ่ะ
อ๋อ อืม
ก็สืบทอดมาประมาณห้าสิบปีแล้ว
อืมถ้าชอบหวานนี่ใส่น้ำตาลเยอะกว่านี้ได้ได้ใช่ไหม
ได้ครับแล้วแต่เราเพราะว่าเราต้องทำรสกลางๆเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ย
ไม่หวานมาก
เข้าใจเข้าใจ
ทานในหวานหวานมากหวานน้อยไม่เท่ากันเราต้องปรุงรสกลางๆไว้
เข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าชอบ แล้วถามตอบอีกนิดเลยถ้าเกิดว่าดันชอบน้ำขิงใส่น้ำขิงลงไปหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับ
อ่า
สมมุติผมชอบน้ำแข็งใส่น้ำแข็งอีกหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
โอ้
ผมผมก็ยังเคยใส่น้ำแข็งเลยครับผม
เอา ก่อนจะ
เออ
ก็ได้หมดแล้วแต่ครับ
ก่อนจะชอบอย่างอื่นกินแบบที่เขาทำก่อน
อย่างนี้นะครับ
เออ
เออ
เขาบอกว่าเวลาทาน
ชิมก่อน
ให้คนๆก่อนแล้วเป่า
ครับ
เป่าข้างใน
ไม่ใช่ครับเป่าข้างในครับเป่าข้างในครับเป่าข้างในครับอันนี้สมควรตายจริงครับ
เอาเปล่านะ
เออไม่ทราบคุณจะเอาหนังสือพิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษหรืออะไร
เอาเอาภาษาจีนครับผม
ภาษาจีนนะ
ภาษาจีนใช่ไหม
ภาษาจีนง่าย
ครับหนังสือพิมพ์ภาษาจีน
ภาษาจีนก็ปอเต็กตึงอะครับผม
เออได้ครับได้ครับ อืม
โหตัวเม็ดสาคูมันเป็นเหมือนวุ้นเล็กๆอ่ะคุณผู้ชมครับมันจะ
ครับ
ได้เป็น
มันจะเหนียวนุ่มไง
วิ่งอยู่ในปากเลย
ได้ได้กลิ่นของต้มต้ม
มันจะเหนียวนุ่ม ครับ
ส้มเช้งครับ
ผิวส้มเช้งอะครับผม
ส้มเช้งผิวส้มเช้งนะครับ
มันเป็นเหมือนเรากินวุ้นเล็กๆนะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรา
ครับมันจะ
เชิญทางนี้
บอกมา
ลื่นคอ
พี่อรัญ
ผมที่พูดเนี่ยคือแบบว่าอยากจะให้ท่านว่าเออเกิดว่าจะไปฝากอะไรผู้หลัก
ครับผม
ฮะ
ผู้ใหญ่ลองเอาไปทำดู
เชิญครับ
ครับ
แล้วไปฝากเขาเขาจะมีความสุขเขาจะดีใจเพราะมันเป็นสิริมงคลสำหรับเขา
ครับ
อืม
จะนับถืออะไรหรือไม่ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเรามีศรัทธาในความดีเราทำสิ่งที่ดีเราทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเรามีน้ำใจมอบให้กับผู้คนยังไงก็งดงาม
ครับ
ครับ
แล้วเคล็ดสาคูที่เขาทานกันเนี่ย
อืม
ครอบครัวกลมเกลียวสามัคคีเหมือนเป็นสาคู
อืม
ครับ
สุขภาพดีแข็งแรงนะครับแล้วก็กิจการเนี่ยจะลื่นไหลเหมือนเป็น
ครับ
โอ้โห
สาคูครับ
สามัคคี
ร่ำรวยเฮงเฮงทุกคนเลยนะครับผมก็เนี่ยครับได้
ผมต้องการอันหลังเลยฮะกิจการกำลังลื่น
เดี๋ยว
สามอย่าง
ไหล
ก่อนนะฮะ
นะครับสามอย่าง
มันมีเดี๋ยวก่อนนะฮะมีลื่นไหลด้วยเหรอ
ครับกิจการงานลื่นไหลครับ
มีลื่นไหลเหรอฮะ ลื่นไหลเลยนะฮะ
ลื่นไหลเงินก็เงินทองก็ไหลมาเทมา
อ่า
โอ้โห
ก็รายการที่ทุกท่านก็ลื่น
กินเพิ่มอีกถ้วย
ปัญหาอุปสรรคก็ไม่มีทุกอย่างก็ลื่นไหล
ไหลแล้วครับเงินทองไหลมาเทมา
ลื่นไหลนะฮะ
กินแล้วสามัคคีด้วย
ครับผม ครับสามัคคีครับแล้วสุขภาพก็ดีด้วยครับ
อ่า ฮะตรงนี้เลี้ยงได้เลี้ยงได้กี่คนฮะในถังนี้
สามอย่างเลยนะครับ ถังนึงนี่ใส่ถุงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถุง
อันนี้เอากลับไหมฮะเอากลับไหมฮะ
ก็แจกได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เดี๋ยวผมบรรจุแล้วก็แจกทีมงานทั้งหมดเพราะว่าจองไว้แล้วครับเมื่อสักครู่นี้
นี่ เห็นไหมฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะศาลเจ้าไต้ฮงกงมูลนิธิป่อเต็กตึง
ครับผม ครับ
ครับ
ขอขอบคุณคุณจิตราก่อนนันทเกียรติที่แนะนำมานะฮะ
ครับ
และขอขอบคุณคุณอรัญที่กรุณาร่วมรายการกับเราขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าน้ำผึ้งมีประโยชน์ต่อร่างกายสร้างความสมดุลของร่างกายรู้สึกคอแห้งเสียงแหบให้นำน้ำผึ้งนั้นไปผสมกับมะนาว
ครับ
เป็นมดเหรอครับ
ครับผม
เป็นเป็นมดหรืออะไรฮะเนี่ยผมเห็นน้ำผึ้งนี่คุณตลอดเวลาเลยคุณเป็นมดเหรอครับ
ทำไมอะฮะ
มันหกลงมาจากข้างบนครับผม
อ๋อหมูย่างใบชะพลูครับ
อ๋อ
รสชาติเป็นไงครับคุณไตรภพลิมพัฒน์
ของคุณสุดยอดจริงๆเพราะหมูเนื้อมันนุ่มจริงๆ
กัดเข้าไปคำแรกมันได้รสชาติของใบชะพูฮะพักๆเคี้ยวไปนิดเดียวมันจะออกหวานๆนวลๆอยู่ในปากแล้วมันหอมมากเลย
กำลังหอมและอร่อย